ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู แผงกันก่อนนะครับ ได้อยู่ฝั่งนี้ลักษณะการวางแผงก็ วาง ไว้เฉยๆครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแก้งสนามนาง นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะฮะ วันนี้เรามาปรับปรุงแก้ไขระบบชุดนี้นะครับ ชุดออฟกริดนะครับให้กับ ท่านลูกค้านะครับ นะ ก็ เดี๋ยวปรับปรุงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ทีมช่างนะครับ ก็ต่อตามความรู้ตามเข้าใจนะครับ แล้วก็ อาจจะยังไม่เป็นระบบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ต่อใช้งานเองไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เรียกทีมงานเรามา ปรับปรุงใหม่นะครับ เพื่อให้ระบบมัน สมบูรณ์กว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเสร็จงานแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู แผงกันก่อนนะครับ นี่นะครับ แผงมีอยู่3แผงนะครับ ในระบบ 24 โวลต์ นะครับ ชุดเดิมนะครับเดี๋ยวชุดใหม่นี้เราจะเพิ่มไปอีกแผงหนึ่ง นะครับ ให้เป็น4แผงนะครับ แล้วก็ เราจะยกนะครับ เราจะยกท้ายฝั่งนี้ขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าทิศใต้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้ลักษณะการวางแผงก็ วาง ไว้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะรับแดดรับ แสงได้ไม่เต็มที่นะครับ ตามองศาของการวางแผงนะครับ อันนี้เราก็จะแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตั้งนะครับ ระบบชุด Control Charger นะครับ พร้อมกับ ตัว AC Output นะครับ ตัวนี้เราใส่ Chino Timer ไปด้วยนะครับเพื่อควบคุมโวลต์นะครับ แล้วก็กระแสการใช้งานของอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เป็นงานปรับปรุงแก้ไขนะครับ ส่วนแผงตรงนู้นเราก็ทำการยกนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ เนี่ยนะครับ เรายกขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้มุมแล้วก็องศาที่ถูกต้องนะครับ จากของเดิมนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บงานสายอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าเสร็จระบบแล้วนะครับ นี่นะครับระบบนะครับใหม่ นะครับ ก็ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บงานสาย นะครับ เราก็จัดเรียงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ output ก็จะใช้ผ่าน Chino Timer ตัวนี้นะครับ ถ้า ใช้กระแสมากกว่า 10 แอมป์เนี่ยตัดเลยนะครับ 10 แอมป์นี้ Chino Timer ก็จะตัดเลยนะครับ นี่ตู้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ปิดฝาตู้นะครับอินเวอร์เตอร์ใช้ตัวเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับนะครับ เปลี่ยนจาก charger ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ชุดเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับลูกค้าติดตั้งไปแล้ว ตอนนี้เราเพิ่ม พัดลมนะครับพัดลมระบาย แก๊สนะครับ หรือว่าระบายอากาศนั่นแหละครับในตู้นะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป่าเข้าไปนะครับ อีกตัวข้างล่างก็จะเป่าออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบที่แก้ไขนะครับ charger เปลี่ยนเป็น MPPT นะครับขนาด 30 แอมป์ นะครับ ก็กระแสชาร์จตอนนี้ก็ นี่นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็มีการประจุอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็เป็นงานแก้ไขนะครับ ให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เรียกทีมงานเรามานะครับ ปรับปรุงระบบ นะครับ ให้นะครับ แล้วก็เพิ่มแผง นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับหรือว่ามีอุปกรณ์อยู่บ้างแล้วนะครับ อยากได้ระบบที่เป็นระบบนะครับ ก็สามารถโทรนะครับเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ก่อนนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0885250573 นะครับ SN Soft โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ